สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ พวกเขาทั้งหมดอยู่ในจิตสืบค้นของฮั่วอีเฮา ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าฮั่วอีเฮาและหวังตงกำลังสนับสนุนหลิงลั่วเฉินอยู่ในตอนนี้ นอกจากนี้ รัศมีอันเยือกเย็นของน้ำแข็งที่หลินลั่วเฉินเปิดเผยนั้น เหนือกว่ารัศมีที่นางเคยเปิดเผยเมื่อครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง ซึ่งแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นนี้ทำให้แม้แต่จักรพรรดิวิญญาณอย่างต้าเย่าเหิงถึงกับตกตะลึง เปลวเพลิงสีแดงทองของมาเซียวเทาปะทะกับกระแสน้ำแข็งสีฟ้าเย็นยะเยือกอย่างรวดเร็ว คนในทีมของมาเซียวเทาต่างตกใจ เมื่อพบว่าการคาดการณ์ของพวกเขาผิดไป และคนที่มีอำนาจเหนือกว่าในตอนนี้ ไม่ใช่จักรพรรดิวิญญาณอย่างมาเซียวเทา แต่เป็นราชาวิญญาณอย่างหลิงลั่วเฉิน เมื่อกระแสความเย็นปะทะกับเปลวเพลิงพญาหงส์ที่ลุกโชติช่วง มันก็ตกลงมาราวกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำ เปลวเพลิงหายไปต่อหน้ากระแสน้ำแข็งเย็นยะเยือกนั้น และถูกแทนที่ด้วยกระแสน้ำเชี่ยวกรากที่เย็นยะเยือกแทน กระแสอากาศที่หนาวเย็นทำให้ทุกคนในทีมของมาเซียวเทาตกใจ และทำให้พวกเขารู้สึกเคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อย เหยาเฮาเฉวียนกลายเป็นชายสูง 4 เมตร ที่แข็งแกร่งมากอีกครั้ง และเขาก็เริ่มทุบหน้าอกอย่างแรง และนั่นคือทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเขา ศึกสงคราม ทว่าทักษะวิญญาณสีเหลืองของเขา ที่เสริมความแข็งแกร่งให้ทุกคนในทีม ไม่สามารถขจัดความเยือกเย็นที่พวกเขารู้สึกได้เลย และแม้แต่เขาเองก็ยังเคลื่อนไหวช้าลงเช่นกัน ในขณะนี้เองที่ขลุ่ยศรัทธาเก้าหงของเซียวเซียวได้ดังขึ้น ภายใต้การควบคุมที่แม่นยำของนาง คลื่นเสียงนี้ทำให้ผู้คนช้าลง ซึ่งพัดผ่านเพื่อนร่วมทีมของนาง โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา แต่กลับส่งผลกระทบต่อคน7คนในทีมของมาเซียวเทา แม้ว่าทีมของมาเซียวเทานั้นจะแข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็มีปัญหาเช่นกัน นั่นคือพวกเขาไม่มีวิญญาจารย์ศึกสายควบคุมที่แท้จริงในทีมของพวกเขา แต่ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขากลับมีถึง3คน ภายใต้ความพยายามร่วมกันของหลิงลั่วเฉินและเซียวเซียว ทีม7คนของพวกเขาจึงช้าลงอย่างมาก ตายเยาเหิงและเฉินจือเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าการพ่ายแพ้ของพวกเขาจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในการแข่งขันครั้งนี้ และทั้งคู่ก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาทันที จากนั้นพวกเขาก็เร่งไปทางมาเซียวเทาพร้อมกัน และในการประลองครั้งนี้ มาเซียวเทาตกอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เพราะในเวลานี้นางไม่มีปันจิตสืบค้นของหัวอีเฮาเพื่อช่วยเหลือนาง อีกทั้งหลิงลั่วเฉินยังระงับเปลวเพลิงพญาหงส์ของนางไว้ได้ ซีซีกำจัดหัวอีเฮา มาเสี่ยวเถาตะโกนออกมา ขณะที่นางเผชิญหน้ากับต้าเย่าเหิง และเฉินจือเฟิงโดยปราศจากความกลัว ในร่างกายของนาง เปยเปยและเหอไช่โถอยู่ข้างกายนาง แต่กลับมีสายฟ้าวาบผ่าน พวกเขาทั้งหมดทันที ซึ่งก่อให้เกิดการหักเหของแสงด้วยความเร็วที่น่าตกใจ และสีสีก็ได้มาถึงฝั่งที่หัวอีเฮาอยู่เพียงไม่กี่วินาที หลังจากที่มาเซียวเทาตะโกน กระแสความหนาวเย็นของหลิงลั่วเฉิน และขลุ่ยศรัทธาเก้าหงของเซียวเซียว ไม่สามารถลดความเร็วของซีซีได้มากนัก และนางคือซีซี เด็กสาวธรรมดา แต่เป็นถึงราชาวิญญาณศึก ที่ราวกับเป็นมือสังหารที่แท้จริง ปัง สายฟ้าพุ่งออกไปทุกทิศทาง ท่ามกลางเสียงที่ดังก้อง ซึ่งเกิดจากการปะทะกัน ในที่สุดซีซีก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนาง ภายในสายฟ้าแล้ว ในขณะนั้น รูม่านตาของนางอยู่ในแนวตั้ง ขณะที่ผิวของนางเปลี่ยนเป็นสีดำ และมีสายฟ้าฟาดอยู่รอบๆตัว ใช่แล้ว นี่คือวิญญาณยุทธของนาง เสือดาวสายฟ้า เนื่องจากนางได้ปลดปล่อยพลัง ด้วยความตั้งใจที่จะชนะ นี่จึงเป็นเรื่องธรรมดา ที่หัวอีเฮาและหวังตง จะไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีของนางได้ แต่กลับมีใครบางคนที่สามารถขัดขวางการโจมตีนี้ได้ ซึ่งคนคนนั้นคือสุยซานซือ กระดองเต่าขนาดใหญ่ของเต่าเชวียนอูได้ปิดกั้นร่างของหัวอีเฮาอย่างแม่นยำ ทำให้ซีซีถูกสะท้อนกลับจากการโจมตีของนางเอง และหลังจากการโจมตีของนางเกิดขึ้น สุยซานซือก็อยู่ในตำแหน่งพื้นราบที่ขนานกับนางแล้ว ในขณะนั้น ตายเยาเหิงและเฉินจือเฟิง ได้ตระหนักถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดจากจิตสืบค้นของหัวอีเฮาแล้ว พวกเขาสามารถเข้าใจสถานการณ์ในสนามรบทั้งหมดในรูปแบบสามมิติได้ตลอดเวลา เนื่องจากจิตสืบค้นของเขา โดยปกติมือสังหารที่รวดเร็วเช่นซีซีจะพุ่งไปข้างหลังคู่ต่อสู้ และซุ่มโจมตีพวกเขาในที่ที่พวกเขาจะปรากฏตัว แต่พวกเขาไม่ได้อ้อมไปด้านหลัง เพื่อจัดการกับซีซีในครั้งนี้ เพราะการปิดกั้นของสวีซานซือได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ผ่านจิตสืบค้น ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้โดยตรง เมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกัน ตายเยาเหิงก็เผยรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขา หลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของเขาก็สว่างขึ้นในทันใด ลำแสงสีขาวทองเจิดจ้า พุ่งเข้าสู่ท้องฟ้า และในใจกลางของลำแสงนั้น มีแสงแวววาวราวพระจันทร์เสี้ยวปรากฏขึ้น ทันใดนั้น ลูกบอลแสงหลายสิบลูก ก็ปรากฏขึ้นจากจุดสูงสุดของลำแสง และตกลงมาในพริบตา พวกมันผ่านมาเซียวเถาไป แล้วแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปยังกงหยางโม่ ซึ่งมุ่งสู่ท้องฟ้า ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งได้แยกตัวไปอย่างรวดเร็ว และพุ่งไปทางเจียงหนานหนานและเหอไช่โถ ใครบ้างที่ไม่รู้วิธีการปล่อยฝนดาวตก เจ้ามีฝนดาวตกพญาหงส์ข้าก็มีฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวเช่นกัน ตาต่อตาฟันต่อฟัน ถึงตาข้าที่จะโจมตีอย่างเต็มกำลังแล้ว เพราะตอนนี้ข้ามีจิตสืบค้นของฮั่วอี้เฮาอยู่เคียงข้าง หากพวกเขาแข่งขันกันด้วยอาศัยความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ทักษะวิญญาณที่สี่ของต้าเย่าเหิง ก็คงไม่สามารถเทียบทักษะวิญญาณที่หกของมาเซียวเทาได้ แม้ว่าทั้งสองจะเป็นฝนดาวตกเหมือนกันก็ตาม แต่พลังของเขาอ่อนแอกว่านางมาก และฝนดาวตกของเขาก็มีจำนวนที่น้อยกว่า เมื่อเทียบกับมาเซียวเทา แต่นั่นกลับทำให้ดาวตกทุกดวงของเขา มีพลังการโจมตีมากขึ้นในแต่ละดวง ยิ่งไปกว่านั้น เป้าหมายหลักที่เขาเลือก ไม่ใช่สามคนที่อ่อนแอที่สุดจากทีมตรงข้าม แต่เป็นผู้โจมตีหลักของทีม นั่นคือกงหยางโม่ เพราะตราบใดที่เขาสามารถกำจัดกงหยางโม่ได้ ความแข็งแกร่งของทีมมาเสี่ยวเทาก็จะลดลง ในตอนนี้ กงหยางโม่ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณสามทักษะแล้ว ทักษะวิญญาณที่หนึ่งที่เขาใช้คือ สีแดงความแข็งแกร่ง ทักษะวิญญาณที่สองคือ สีส้มจิตวิญญาณ และทักษะวิญญาณที่สามคือ สีเหลืองความเร็ว ทักษะวิญญาณทั้งสามนี้ทำให้รัศมีสามวงปรากฏบนศีรษะของทุกคนในทีมของเขา ซึ่งได้เพิ่มการขยายของเหยาเฮ่าเชียนขึ้นอีกทำให้ในตอนนี้ทีมของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก และหากมีใครต้องการจำแนกทีม และดูสถานะปัจจุบันของแต่ละคน พวกเขาก็คงจะมองเห็นสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจน แต่ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะต่อสู้แบบประชิดตัว หลิงลั่วเฉินก็ได้ปล่อยการโจมตีอีกครั้ง วงแหวนวิญญาณวงที่สามของหลิงลั่วเฉินสว่างขึ้นทันที ขณะที่นางชี้คทาน้ำแข็งไปข้างหน้า ซึ่งทำให้แสงสีฟ้าเย็นยะเยือกกระทบกับศีรษะของหมาเสี่ยวเทาอย่างแม่นยำ แสงสีฟ้านี้ได้ห่อหุ้มและกักขังนางไว้ในกรงขังน้ำแข็งในทันทีทำให้ผลกระทบของหมาเสี่ยวเทาสิ้นสุดลงในพริบตา และนางก็โจมตีกรงขังน้ำแข็งโดยเปลวเพลิงพญาหงส์ของนางอย่างดุเดือด แต่กรงขังน้ำแข็งไม่แตกสลายเหมือนที่นางคาดไว้ แต่กลับมีเพียงรอยร้าวเล็กน้อยเท่านั้นที่ปรากฏขึ้น เปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงของหมาเสี่ยวเทาถูกกักขังด้วยกรงขังน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ ในบรรดา7คนของทีมทางการหมาเสี่ยวเถาไม่เพียงแต่ขัดแย้งกับต้าเย่าเหิงเท่านั้น แต่ยังขัดแย้งกับหลิงลั่วเฉินอีกด้วย เนื่องจากนางเป็นธาตุไฟ ขณะที่หลิงลั่วเฉินเป็นธาตุน้ำแข็ง ดังนั้นนิสัยของพวกเขาจึงขัดแย้งกันตามธรรมชาติ และในอดีต หลิงลั่วเฉินปฏิเสธที่จะช่วยหมาเสี่ยวเถาระงับเพลิงอสูรของนาง นางจึงต้องลดตัวไปขอความช่วยเหลือจากชุยซานซือ หมาเสี่ยวเถามักจะชนะหลิงลั่วเฉินในแง่ของการฝึกฝนอยู่เสมอ แต่ในครั้งนี้หลิงลั่วเฉินไม่ยอมแพ้หมาเสี่ยวเถาเหมือนเช่นเคย โอกาสในสนามรบมีอยู่ชั่วครู่และหายวับไป แต่โอกาสเพียงชั่วครู่ก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดของการต่อสู้ได้ เดิมทีต้าเย่าเหิงวางแผนที่จะต่อสู้กับหมาเสี่ยวเทาในการเผชิญหน้าโดยตรง แต่ช่วงเวลาที่หลิงลั่วเฉินเคลื่อนไหว เขาก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าใครคือเป้าหมายของนาง เนื่องจากจิตสืบค้นของหัวอีเฮาร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหว และวงแหวนวิญญาณวงแรก วงที่3และวงที่5ของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้ง สิ่งนี้นำเขาไปสู่จุดสูงสุดของความสามารถของเขาในทันที และเขาก็พบว่าเป้ยเป้ยอยู่ด้านข้างแล้ว เมื่อเขาพลิกตัวกลับ ด้วยความช่วยเหลือจากมังกรสายรุ้งของกงหยางโม่ เปยเปยจึงสามารถป้องกันการโจมตีของต้าเยาเหิงทั้งสามครั้งได้ แต่เขาก็ถอยหลังไปหลายก้าว และมีเลือดไหลออกจากปากและจมูกของเขา ในเวลาเดียวกัน กงหยางโม่ก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อป้องกันตัวเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวเป็นผลให้เขาไม่สามารถช่วยเหลือมาเซียวเทาได้ ในด้านของเจียงนานนานและเหอเชยโถ มีทางเลือกเดียวเท่านั้นคือ ลดความสามารถของพวกเขาลง เพื่อป้องกันตัวเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวทำให้รูปแบบที่เป็นระเบียบของพวกเขาพังทลายลงในทันที ด้วยแสงสีฟ้าวาววับ เหยาเฮาเชียนก็ได้กลืนดาวตก จากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว และพ่นมันออกมาเพื่อช่วยกงหยางโม่ แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ติดอยู่ในกรงขังน้ำแข็งอีกแห่งทันที จนในที่สุดหมาเซียวเทาก็ทลายกรงน้ำแข็งที่ขังนางไว้ได้ แต่การโจมตีของหลิงลั่วเฉินก็มาถึงอีกครั้งทันทีที่นางหลุดพ้น นางชี้คาถาน้ำแข็งของนางไปข้างหน้า และวงแหวนวิญญาณที่ห้าสีดำสนิทของนางก็สว่างขึ้น จากนั้นวงแหวนน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มก็ลอยออกไปด้านนอก ความหนาวเย็นสุดขั้วได้แพร่กระจายไปทั่วพื้นที่การประเมินทั้งหมด และถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งทันที ซึ่งทำให้เปลวเพลิงพญาหงส์ของหมาเสี่ยวเถาถูกยับยั้ง และในเวลาต่อมา มันก็ปรากฏขึ้นในเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตรรอบตัวนาง ในอีกด้านหนึ่งของสนามรบ ซีซียังคงโจมตีฉุยซานซืออย่างดุเดือด แต่แม้ว่านางจะรวดเร็วแค่ไหน การโจมตีของนางก็ไม่ได้รุนแรงมากนัก ในทางกลับกันฉุยซานซือซึ่งมีการฝึกฝนระดับปรมาจารย์วิญญาณ นั้นแข็งแกร่งมากในแง่ของการป้องกัน เขาจึงอาศัยความสามารถในการคาดการณ์ที่แม่นยำของจิตสืบค้นของฮั่วอีเฮาเพื่อปกป้องฮั่วอีเฮา หวังตงและเซียวเซียวในเวลาที่เหมาะสม โดยใช้กระดองเต่าเฉียนอู่ของเขา วงแหวนน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มของหลิงลั่วเฉินยังคงเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะที่แสงสีน้ำเงินที่อยู่บนนั้นหมุนเวียนและปล่อยลำแสงสีน้ำเงินสามดวง ซึ่งพุ่งเข้าหามาเซียวเทา กงหยางโม่ และเหยาเฮาเฉียนตามลำดับ ในฐานะวิญญาจารย์ศึกสายควบคุม หลิงลั่วเฉินได้ควบคุมวิญญาณยุทธน้ำแข็งของนางไว้อย่างมหาศาล และด้วยการเพิ่มคุณสมบัติของหัวอีเฮา นางจึงสามารถเริ่มการโจมตีครั้งนี้ได้ในทันที หมาเสี่ยวเถากัดฟันแน่น นางรู้ดีว่าหากการโจมตีครั้งนี้มาถึง ก็มีความเป็นไปได้สูง ที่นางจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ นางจึงกระพือปีกอย่างดุเดือด ซึ่งทำให้พลังวิญญาณภายในร่างกายของนางระเบิดออกด้านนอกในทันใด ท่ามกลางเสียงคำรามของพญาหงส์ร่างกายของนางก็กลายเป็นภาพลวงตา ในตอนนั้นเอง ที่ดูเหมือนว่านางจะกลายเป็นร่างพญาหงส์ที่แท้จริง แสงสีแดงทองที่ขาของนางสว่างขึ้น และนางก็พุ่งไปทางหลิงลั่วเฉิน ขณะที่เปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณที่ 5 ของนาง หากนางไม่สามารถจัดการกับหลิงลั่วเฉินได้ นางก็จะไม่มีโอกาสอีกครั้ง ที่จะนำความคิดริเริ่มนี้กลับคืนมา แต่หลิงลั่วเฉินซึ่งเป็นวิญญาจารย์ศึก สายควบคุมหลักของทีม มันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่หลิงลั่วเฉินจะเผชิญหน้ากับการโจมตี เต็มรูปแบบของมาเซียวเทาได้ ทว่าร่างกายที่แข็งแกร่งของต้าเย่าเหิง ก็ปรากฏขึ้นบนเส้นทางเดียวกับที่มาเซียวเทามุ่งหน้าไป ท่ามกลางเสียงคำรามของเสือ วงแหวนวิญญาณที่ 6 ของเขาก็สว่างขึ้นในที่สุด อักขระ สังหาร ขนาดมหึมาที่สลับไปมาระหว่างขาวกับดำ ปรากฏขึ้นกลางอากาศ และปะทะกับหมาเสี่ยวเทาทันที ซึ่งนางได้รับความช่วยเหลือจากกระดูกวิญญาณขาทั้งสองข้างของนาง ตูม ด้วยการปะทะกันของทั้งสอง ที่เป็นศูนย์กลางความผันผวนของพลังวิญญาณที่รุนแรงนี้ มันจึงแพร่กระจายออกไปในทันทีทำให้ทุกคนต้องก้มตัวลง และปกป้องตัวเอง เมื่อแสงสีแดงที่ร้อนแรงปะทะกับพยัคฆ์ขาวสีทอง พวกมันก็พุ่งขึ้นไปในอากาศ ร่างของพวกเขาแยกออกจากกันทันที เมื่อพวกเขาปะทะกัน ภายใต้การปะทะกันนี้ ตายเยาเหิงได้ถูกกระแทก และลอยออกไป ซึ่งมีร่องลึกสองแห่งปรากฏขึ้น บนพื้นด้านล่างของเขา เมื่อเขาหยุดลง เขาก็ได้คุกเข่าอยู่กับพื้นแล้ว มาเสี่ยวเถาก็แย่เช่นกัน เพราะขณะที่นางล้มลงกับพื้น นางก็ถูกวงแหวนน้ำแข็งของหลิงลั่วเฉินกระแทก และถูกแช่แข็งเป็นเสาน้ำแข็ง สีน้ำเงินเข้มทันทีสำหรับกงหยางโม่ แม้ว่าความสามารถเสริมของเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่เขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ ส่วนเหอไช่โถพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยเขาโดยใช้อาวุธวิญญาณของเขา แต่ทักษะวิญญาณหมื่นปี ที่มีพลังของน้ำแข็งขั้นสูงสุด ไม่ใช่สิ่งที่วิศวกรวิญญาณระดับ 4 สามารถต้านทานได้ทำให้พลังของน้ำแข็ง ได้ปกคลุมเขาไว้ และเขาก็ถูกแช่แข็งเช่นกัน ไม่ต้องพูดถึงเหยาเฮ่าเชียนเลย เพราะก่อนที่เขาจะทำลายกรงขังน้ำแข็งที่กักขังเขาไว้ หลิงลั่วเฉินก็ได้เสริมกำลังขึ้น เป็นผลให้ร่างใหญ่ของเขาถูกผนึกไว้ในกรงขังน้ำแข็ง ด้วยการเพิ่มคุณสมบัติของฮั่วอีเฮ่าเช่นกัน ซึ่งทำให้ระดับการควบคุมของหลิงลั่วเฉินในสนามรบเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่า ดาบล่าวิญญาณสีแดงโลหิตพุ่งออกไปด้วยลำแสงแห่งชัยชนะ และปะทะเข้ากับเสาน้ำแข็ง ซึ่งเป็นร่างของหมาเสี่ยวเทา กงหยางโม่และเหยาเฮ่าเชียน จากนั้นจึงพุ่งไปทางเป้ยเป้ย เหอไช่โถ และเจียงนานนาน ในตอนนี้เป้ยเป้ยได้รับบาดเจ็บ และเขาก็ได้ใช้พลังวิญญาณไปจำนวนมหาศาลแล้ว ส่วนการผลาญพลังวิญญาณของเหอไช่โถก็มหาศาลเช่นเดียวกัน ในด้านของเจียงนานนานก็ได้ใช้กำลังทั้งหมดของนางแล้วเช่นกัน หลังจากที่นางป้องกันตัวเองจากฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว แล้วพวกเขาทั้งสามคนจะสามารถป้องกันตัวเองจากดาบล่าวิญญาณอันทรงพลังของเฉินจือเฟิงได้อย่างไร และด้วยความช่วยเหลือของจิตสืบค้นของฮั่วอีเฮา การต่อสู้ก็ได้สิ้นสุดลงในเวลาเพียง 3 อึดใจ การต่อสู้ที่อีกฟากหนึ่งของสนามรบก็จบลงเช่นกัน เมื่อตายเยาเหิงปะทะกับหมาเสี่ยวเทา ในที่สุดการป้องกันของชุยซานสือก็เปิดเผยช่องโหว่ แล้วซีซีจะละทิ้งโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไร นางจึงพุ่งเข้าหาฮั่วอีเฮาซึ่งยืนอยู่ข้างหลังหลิงลั่วเฉิน ด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าทันที ทันใดนั้นฮั่วอีเฮาก็หันกลับมา และแสงสีม่วงทองสองสายก็ได้พุ่งออกมาจากดวงตาของเขา ตรงไปทางซีซีทันที ซีซีรู้สึกราวกับว่าศีรษะของนางถูกทุบด้วยค้อนอย่างโหดร้าย และช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าได้ครอบงำจิตใจของนางในทันที ไม่ว่านางจะเร็วแค่ไหน นางก็ยังอยู่ในระดับราชาวิญญาณ ฮั่วอีเฮาได้ผสานจิตจู่โจมกับเนตรปีศาจสีม่วง และใช้พลังจิตจากพลังเฮ่าตง แม้แต่หมาเสี่ยวเถาเองก็ยังชะงักไปชั่วขณะจากการโจมตีของเขา ฮั่วอีเฮาไม่ใช่คนเดียวที่เคลื่อนไหว เสี่ยวเสี่ยวที่ยืนอยู่ที่นั่นก็เป่าขลุ่ยและเคลื่อนไหวเช่นกัน จากนั้นหม้อสีดำสนิทขนาดมหึมาของนางก็ส่งเสียงดังกึกก้องไปข้างหน้าขณะที่นางปลดปล่อยสมบัติแห่งแผ่นดินหม้อสั่นสะเทือน นางใช้ทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของนาง จากนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าร่างกายของซีซีด้วยความช่วยเหลือของจิตสืบค้นของฮั่วอีเฮาแม้ว่าซีซีจะชะงักไปเพียงวินาทีเดียว แต่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับนาง ในที่สุดการโจมตีของหวังตงก็มาถึง และโจมตีซีซี แม้ว่านางจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว จากหม้อไหวสะเทือนของเซียวเซียว ด้วยการฝึกฝนอันทรงพลังของนาง แต่เป็นไปไม่ได้ที่นางจะหลบการโจมตีนี้ได้ นี่คือทักษะวิญญาณพันปีของหวางตง ดาบเทพธิดาผีเสื้อ หลังจากสัมผัสซีซี ลูกบอลแสงขนาดมหึมา ก็เปลี่ยนเป็นดาบแสง 108 เล่ม ทันทีเมื่อกระทบกับนาง นอกจากนี้ ทักษะนี้ยังเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยพลังเฮ้าตงและแสงทอง เมื่อการโจมตีนี้ถูกปลดปล่อยออกมา เขาและหัวอีเฮาก็ล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรงทันที ดาบแสง108เล่มนี้ ไม่ได้ด้อยไปกว่าการโจมตีอันทรงพลังของปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนเลย แม้ว่าซีซีจะเร็วที่สุดในบรรดาคนทั้งหมด แต่นางก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจนัก เมื่อถูกโจมตี และนางไม่เคยคิดว่าทั้งสามคนจะสามารถวางกับดักนางได้ด้วยการฝึกฝนระดับ2และ3วงแหวนเท่านั้น นางต้องทุ่มสุดตัวเพื่อปลดปล่อยทักษะวิญญาณ3ทักษะ ติดต่อกัน ถึงจะสามารถทลายพลังของดาบเทพธิดาผีเสื้อได้ แต่นางกลับไม่สามารถหลบกระดองเต่าเฉียนอู่ที่โจมตีนางจากด้านหลังได้ การต่อสู้อื่นๆสิ้นสุดลงแล้ว และซีซีก็ถูกส่งออกไปโดยกระดองเต่าเฉียนอู่ หลังจากที่เขาได้พักหายใจแล้ว ตายเยาเหิงก็ปล่อยฝ่ามือของเขาออก และจับซีซีไว้ ซึ่งยังคงสั่นไหวด้วยกระแสไฟฟ้า แม้ว่าผมของเขาจะตั้งขึ้นจากกระแสไฟฟ้า แต่ในตอนนี้ซีซีก็เลิกต่อต้านแล้ว เมื่อกรงเล็บของเขาโผล่ออกมา การต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว ซึ่งผลการต่อสู้ยังคงเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ แต่ผู้ชนะนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ